วันนี้เอารถสวยราคาถูกมาเป็นเจ้าของครับ คันนี้ไม่ถึง 150,000 บาทนะครับ เป็น Mazda BT 50 High Laser นะครับ จดทะเบียนปี 2010 คันนี้ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับสวยมากนะครับ ตัวรถแค่เรื่องชนไม่มีเลย แค่ผ่านการทำสีจากรอยขนแมวทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูกัน อันนี้เปิดราคาให้เป็นเจ้าของไปแค่ 139,000 บาทนะครับ กับร้าน Kaew Usedcar ลำลูกกาคลอง 7 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ สวยสวยเลยนะครับ นี่ไฟหน้าใสปิ๊งเลยทำคาสปาให้เรียบร้อยนะครับ QC ให้หมดแล้วนะครับคานหน้าสวยด้วยนะครับ นี่คานหน้าเดิมเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับ เครื่องดีมาก ขับทางไกลได้เลยนะครับสวยจัดๆเลยคันนี้ฮะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับเพจสวยนะฮะฝาหน้าเดิมนะครับ ฝาหน้าเดิมแค่ทำสีจากรอยขนแมวจากการใช้งานทั่วไปเลยนะครับคันนี้สวยจัดๆเลยเดี๋ยวฝาหน้าลงให้นะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับช่องทางติดต่ออยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือนะครับแล้วก็เบอร์ขึ้นให้แล้วนะครับ ด้านบน ถ้าจะมาซื้อตัวจริงนะฮะมุมล่างซ้ายกดแล้วจะกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้าน ตัวนี้เปิดแคปได้นะครับ สีเทาเมทัลลิกคล้ายๆเทาลัมโบเลยนะครับ สีเทาเดิมโรงงานเลยนะครับเลขไมล์200,000 กว่า เปิดแคปได้นะครับ พวกเบาะพวกพรมหลังคาพื้นต่างๆ นี่ก็ถอดมาทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีซักทำความสะอาดให้เลยนะครับ ประตูเดิมนะครับ นี่สติ๊กเกอร์โรงงานสเปคลมยางมีครบหมดเลย โครงสร้างดีนะครับ ไม่มีตัดต่อสวมซากนะครับ สวยมากผมทำคลิปวันที่ 22 นะวันนี้เพิ่งลงคลิปเลยนะครับ นี่ภายในทำให้ดีๆเลยแบบนี้เลยนะครับถ้าชอบถ้าหาอยู่นะครับ ก็เรียนเชิญมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ช่วงล่างโอเคนะครับพวงมาลัยโอเคนะครับคอนโซลสวยนะครับ นี่ทำให้เนียบๆเลยนะครับ เก็บให้เนียบเลยสำหรับคนที่แบบหารถเข้าไซต์งานเข้าสวนเข้าไร่ต่างๆนะครับคันนี้เหมาะเลย ราคาย่อมเยามากๆนะครับ เบลต์ทำงานปกตินะครับ2005ดีเซลนะครับ5เกียร์ ยกสูงจากโรงงานแชสซีสวยเลยนะฮะแชสซีนะครับไม่มีผุไม่มีเป็นสนิมนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สวยมากรถจังหวัดอุดรนะฮะป้ายทะเบียนอุดรยางยังใช้ได้อีกนานครับยางนะครับ นี่เลยกรอบป้ายเป็นกรอบป้ายเดิมจากโชว์รูมป้ายแดงเลยนะครับ ทางร้านมีกรอบป้ายของร้านนะแต่ว่าที่ไม่เปลี่ยนกรอบป้ายคือให้เห็นความเดิมของตัวรถนะว่าไม่มีชนนะครับ สวยเงาวิ่งเลยนะฮะคุ้มๆเลยนะครับ รถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับลอน liner สวยเลยเนี่ยครับลอนกระบะสวยเลยนะครับโอ้มาก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้ฮะ139,000 บาทรีบมานะครับรีบมาเลยนะครับคุณลูกค้านะครับนี่ ฝั่งซ้ายบ้างนะครับโอ้โหรถนี้เรียบร้อยมากเลยนะครับ ถ้าหาอยู่นะครับกำลังหาไว้ใช้งานซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดเนาะไว้เข้าสวนเข้าไร่ขนปุ๋ยนะครับขนพืชผักสวนครัวในสวนในไร่คันนี้เหมาะเลยครับ เอาไปสมบุกสมบันได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวนี้รถป้ายแดงแคปตัวสูงล่อไป 700,000 800,000 แล้วแต่คันนี้นะฮะแสนกว่าบาทได้แล้ว คุ้มเลย นะครับคุ้มเลยนะครับสวยมากคันนี้นะฮะ ต่างจังหวัดนะฮะสามารถส่งขึ้นเทรลเลอร์ไปหาได้นะครับสามารถติดต่อมาเพื่อขอวิดีโอคอลได้นะครับ แล้วก็ รถเทรลเลอร์เนี่ยมีออกทุกวันเลยนะครับทางร้านมีการจัดส่งไป เหนือใต้ออกตกทุกอาทิตย์เลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดไปรถสวยรีบมาเลยนะครับคันนี้สวยจัดเลย